ส่วนคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับออกมาพูดถึงสถานการณ์น้ำท่วมบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันจะมีเรื่องความเสียหายโดยเฉพาะผู้เสียชีวิตเนี่ยจะถูกนำไปโจมตีทางการเมืองอย่างหนักอย่างแน่นอนเอาลองฟังดูนะฮะ
จะเป็นปัญหาที่ผมมองว่า เราคาดว่าหลังจากน้ำลดเนี่ย เราจะรู้ตัวเลขผู้เสียชีวิตเท่าไหร่แน่ ซึ่งอันนี้จะเป็นประเด็นการเมืองต่อมาว่า ในการที่จะมีการยุบสภาในเดือนธันวาคมก็ดีเดือนมกราก็ดีเนี่ย อันนี้จะเป็นจุดอ่อนที่มีการโจมตีกันอย่างหนัก และทำให้ พูดถึงอีกนานเพราะว่าการเสียชีวิตเนี่ยโอเคแม้จะเกิดจากอุทกภัยธรรมชาติ นะครับไม่ใช่เป็นความผิดของนายกรัฐมนตรีก็ตามเนี่ย แต่มันก็ไม่พ้นความรับผิดชอบของท่านนายกในขณะที่เป็นนายก รัฐมนตรีในขณะนี้แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย